โอเคครับสำหรับน้องที่สนใจจะสอบจ่าอากาศนะครับ เดี๋ยวจะมีอะไรมาเล่าสู่กันฟังสักนิดหนึ่งนะครับ วันสอบนะครับวันสอบน้องๆจะต้องทราบนะครับ ว่าสอบวันที่ 15 กุมภานะครับ เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีก็คือให้เวลา 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ หรือ 150 นาทีนะครับ เวลาสอบ 150 นาทีนะครับ ทีนี้เนื้อหานะครับก็ ตัวทีครับ เนื้อหาเนี่ยก็ จะเป็นครอบคลุมตามคุณวุฒิม.6 นะครับ แล้วก็มีคะแนนทั้งสิ้นรวมกันก็ 700 คะแนน โดยแบ่งเป็น 4 วิชานะครับ เขาแบ่งเป็น 4 วิชา แต่ว่าจริงๆก็คือ 5 วิชานะ จริงๆเขาก็จะใช้ 1.1 ก็คือคณิตศาสตร์นะครับ 200 คะแนนเต็มนะครับ วิทยาศาสตร์ 200 คะแนนนะครับ ภาษาอังกฤษ 175 นะครับ แล้วก็ภาษาไทยแล้วก็สังคมรวมกันนะครับ อีก 125 คะแนนนะครับ อันนี้ก็คิดว่าน่าจะ ไหวเนาะ <laughs> นะครับ ก็ทีนี้ กำหนดเกณฑ์ในการสอบภาควิชาการนะครับ ผู้สมัครต้องศึกษาเหล่าทหารในโครงการนักเรียนจ่าอากาศช่างเทคนิคอากาศยาน แล้วก็ผู้ปฏิบัติการฉุกเฉินทางการแพทย์นะครับอันนี้ก็จะทั้งพลเรือนแล้วก็น้องพลทหารนะครับ จะต้องมีคะแนนนะครับร่วม ไม่ต่ำกว่า 300 คะแนนนะครับ จึงจะผ่านนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เขาบอกว่า <coughs> ถ้าเป็นพลทหารที่เป็นในเหล่าทั่วไปเนาะอันนี้สำหรับน้องพลทหารนะครับ คะแนนจะต้องไม่ต่ำกว่า 210 คะแนนก็คัดอยู่เนาะใน 700 ใน 700ทำได้ 210 ก็มันก็ต้องได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นน้องพลเรือนที่แบบ เรามุ่งมั่นที่จะสอบจ่าอากาศเนี่ย 300 คะแนนเนี่ยต้องยืนพื้นนะครับ จริงๆเราต้อง รันให้มากกว่านั้นนะครับ ก็ ประมาณนี้เนาะเราสรุปนะครับ สอบวันที่ 15 กุมภานะครับ เวลา 120 นาทีนะครับ มีทั้งหมดเอาจริงก็ 5 วิชานั่นแหละนะครับ มีคณิต วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย แล้วก็สังคมนะครับ ก็รวมกันทั้งหมด 700 คะแนน แล้วก็อย่างต่ำถ้าเป็นพลเรือนก็อย่าต่ำกว่า 300 นะครับพลทหารก็อย่าต่ำกว่า 210 นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะก็ สู้ๆนะครับจ่าอากาศก็คลุกคลีมากันพอสมควรหลายปีนะครับ ไป พาน้องๆไปสอบวิภาวิสัยไปค้ำประกันไปดูแลกัน ก็คิดว่าน่าจะมันอยู่ใกล้บ้านพี่ด้วยนะครับ ก็คิดว่า น่าจะพาน้องๆลุยได้นะครับ ก็โอเค ก็เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ก็เล่มนี้นะครับเหลือน่าจะเหลือ 16 เล่มนะครับทำเพิ่มมา ก็เล่มนี้เอาอยู่ทุกเหล่านะครับ ถ้าคือเหล่าที่ยากที่สุดในคำนวณก็จะเป็นจ่าอากาศนะครับ ถ้าใครอยากจะลุยก็เล่มนี้ก็ เอาอยู่นะครับ แล้วก็มีเฉลยละเอียดนะครับ มีไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ให้นะครับ เป็น PDF ให้ในการ <coughs> เป็นเล่มด้วย เป็นไฟล์ PDF ด้วยนะครับ สงสัยตรงไหนก็ไลน์มาถามได้ในเรื่องการสอบวิชาการอะไรต่างๆนะครับ หรือจะเรียนออนไลน์เข้าคอร์สก็สามารถเข้าได้นะครับ ตอนนี้พี่ว่าจะรับอีก 13 คนนะครับ ก็จะเต็ม 50 คนพอดีเนาะ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ